น ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น เอาขึ้นดีๆแหมขึ้นใหม่เร็ว ขึ้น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 เดี๋ยวแม่เข็นให้เร็ว เอาขาขึ้น เร็วเอาขาขึ้นนั่งดีๆนั่งอย่างนี้มันตกอะเนาะ นั่งดีๆลูก นั่งดีๆเอาขาขึ้นเร็ว ดูรถไฟมาแล้วจ้า รถไฟมาแล้วจ้า รถไฟมาแล้วจ้า เอ้า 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 ขาขึ้นเออเอาขาขึ้นดีๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นมา ตื่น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  ตื่นโอ้ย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 ชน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  ตื่นตื่นตื่นโอ้ เอาขาขึ้นตื่น ตื่นตื่น ตื่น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  เอารถไฟหยุดแล้ว อืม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  อืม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  มันจะตกแล้วนั่นน่ะ จะหงายหลังตึมไหม เดินมาหาแม่แล้ว เดินเดินมา เดินเดินมาเดินเดินเดินมา เดินเดินเดินมา วายกลัวไม่กล้ามา